โอเคค่ะก็พบกันอีกแล้วในช่วง
Recap
โรงเรียนของเรามีทั้งหมด 3 ที่ ที่แรกบอสแดสสตูดิโอพัทยา
Yeah
เบอร์โทรและไลน์เบอร์นี้เลยนะครับ ที่ 2
วาได้สตูดิโอระยองครับผม
เบอร์โทรและไลน์เบอร์นี้แหละครับที่ 3
วาแดนสตูดิโอชลบุรีครับผม
เบอร์โทรและไลน์เบอร์นี้เลยสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะติดต่องานเรา หรือว่ายังไงก็สามารถติดต่อได้ทั้ง 3 เบอร์นี้เลยนะครับผม
Yeah
มามันมีแพททิศแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้ออกเมื่อ2 วันที่แล้ว
เฮ้ยใช่อัดคลิปนี่เหรอมันเขียน choreography video
ใช่ค่ะ
ใช่ไงผมก็ที่มันเป็นอยู่ในห้องซ้อมไง
ฮะ อันละอ่ะไปเพื่อการไม่เสียเวลาไปดูเลยครับพี่นัท
เดี๋ยว
นี่
อุ้ยแต่เพลง3 นาทีเหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้ดู
ดูเมื่อกี้ดูเร็วมากเลยใช่
เร็วมากเร็วมากดูเหมือนแค่แป๊บเดียวเองอ่ะ
ใช่ดูเพลิน
ใช่ โอ้ มินิอัลบั้ม
โอ้โห
เห็นแบบเต็มเต็ม อู้
โอ้โห
อ๋อ
เลิศเขาเก็บบีด
เออก็ว่าตอนแรกผมคิดว่าเขาเก็บแตก
แมว
อืม
แต่ก็ว่าทำไมมันไม่ตรงวะอ๋อเขาเก็บแบบตึงตึงตึง
เฮ้ย
เปิดเพลงมาเหมือนเพลงแบบแนวที่แบบเขาไว้เดินแบบอะ
เออใช่ใช่
แล้วดูดิเวลา pattern ที่เขาออกเป็นวีหงายอ่ะออกมาแบบออกแต่ว่าตอนที่เขาซ่อมเป็นแถวตรงอ่ะเป็นแถวเดียวเลยนะ
อู้ อืม
อืม
แถวเดียวคือบอกว่า
ใช่ใช่
แล้วจังหวะออกจะไม่มีการชาร์จแบบว่าเหมือนแบบ เขาเรียกชาร์จที่แบบว่าเหมือนแบบเตรียมตัวฮึบแล้วจะออกเนี่ยหรือว่าออกเตรียมตัวออกก่อนพอ
ใช่
อืม
5 6 7 8ออกเลย
ใช่
ไอ้ตรงเนี้ยคือจุดที่ยาก
ชอบความแบบ อย่างเงี้ยแล้วก็เก็บ
อืมอืม
นั่นแหละถึงบอกเขามีอะไรให้ดูเยอะอ่ะต่อครับ
잃어버린대도 상관없어.
เนี่ย
อืม
เขาเล่นท่า
지금 이 감정이 순간이라 해도
โอ้
เก็บทุกอย่าง
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ขนาดวิดีโออยู่ไกลนะ
อืม
เออ
เออ
ยังดูรายละเอียดโคตรชัดอ่ะงั้นแสดงว่าเวลาที่เขาเต้นเขาต้องแบบว่าพยายามทำ
ใช่
perform ที่กว้างมาก
อืม
ใช่
แต่มันดูเหมือนไม่กว้างนะแต่เวลาที่ซ้อมจริงอ่ะต้องกว้างเพราะไม่งั้นวิดีโอออกมามันจะดูแคบ
ใช่
อืม
อันนี้ถ่ายไกลด้วยไงแต่
โอ้โห
ใช่
ว่าเขาทำชัดมากเลยนะ
และนิ่งด้วย ไอเนี้ยคือยากป่ะ
더 이상 내 맘 숨기긴 싫
อู้
โอ้
어. 네 의지 날 자유롭게 만들잖 아.
โอ้เก็บบีทคนละเบียดด้วย
คนล่างอะใช่ป่ะเก็บ
โอ้โห
ใช่ใช่
มือ
อืม
ทุกคำทุกเม็ดอ่ะ
ใช่
ตั้งแต่
แล้วก็มีจังหวะแตกแตกคือนิ่ง
อืม
อ่าอันนั้นอะเซอร์ไพรส์มากเลยแบบ
นิ่ง โอ้โห
ใช่
ใช้แบบว่ามันไม่ใช่แบบว่าแตกแล้วสั่นอ่ะ
อ่า
แตกคือนิ่งแล้วก็แตกโอ้โห
อืม
อันนี้โหดกว่านั่นอีกนะ
ไอคลิปเมื่อกี้ใช่ไหม
โหดกว่าอะไรซันไหมไอซัน
ซันไลท์ มูนไลท์ซันไลท์
สันไหม
ชันมาแห่
ไม่ซัน
ไปไป
มุนเลยซันไหมซันไหมไม่กูพูดร่วมคำทีเดียวไง
วันนี้ครูก็รีบเกิน
อ่ะป่ะ นั่นน่ะ
의식하지 말고 날 안아줘.
โอ้ โอ้โห
สวยเต้นไปแล้วสวยไป
นี่เนี่ยแล้วสังเกตอะเวลาเขาแต่งตัวเขาสี earth tone ที่แบบว่าสีแบบสบายตาเออ
สบายตาเออใช่ใช่
สบายตาแต่เป็นคุมโทนด้วยนะ
อืม
อืม
เออ
ผมชอบความที่เขาแบบ
มันจะดู
ถ้าดูเอาพูดง่ายๆเลยคือเขาไม่ได้ดูเต้นแรงนะแต่เขาเล่นทุกอย่างครบอะแบบ
อืม
เออ
dynamic แล้วก็ isolation เออ
สรีระเขาก็แบบเขารู้สรีระตัวเองอะ
โห
ใช่
แล้วดู pattern ดิ
ไปมาก
เป๊ะจริง
ถึงบอกแล้ว TWICE คือบ้า pattern
ไล
pattern ทุกอย่างเป๊ะลายเป๊ะ
เป๊ะมาก
แล้วเต้นรายละเอียดเล็กๆนี่คือแบบจิ๊ก
ใช่ เออ
แบบว่าโอ้โหแล้วมีภาพอะไรที่แบบแปลกๆแล้วเนี่ยคือแบบว่า โอ้โห
หลายเป๊ะเกิน
วันทั้งวันทำอะไรกันเนี่ยซ้อมกันแบบว่าซ้อมกันชิบหายไว้วอดเลยนะเอออ่ะต่อครับ โอ้โห
เพลงโคตรน่าเต้นแว็กกิ้งอะแบบตึ๊ดตึ๊ด
เออ
มันออกเป็น
แล้วเขาเก็บ dynamic แบบตึ๊ดั
ม นเป็น
ใช่ใช่
ตึ๊ดตึ๊ด
แนวแบบดิสโก้ออกฟังนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยคือแบบ
ใช่ใช่ ถ้าเร็วกว่านี้ก็จะฟังแล้วแต่ว่าอันนี้มันมีความดิสโก้อยู่
เออ
เพราะว่าเพื่อนๆอาจจะงงว่าเอ๊ะแล้วดิสโก้กับฟังมันแตกต่างไง มันก็แตกต่างในเขาเรียกว่ายุคสมัยของเพลงเขาเรียกแนวเพลงดีกว่า
อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่
ลองไปฟังเพลงลองไปพิมพ์ดูครับว่าดิสโก้มันจะมีเสียงเบสไม่ต้องเยอะมากมันจะมีเสียงอะไรดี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 อะไรแบบประมาณนั้นแบบว่า
อืม
ใช่ใช่
เป็นเสียงแบบโทนเก่าๆอ่ะเออ
แบบอันนี้ป่ะอันเนี้ยเขาเรียก
ไม่ใช่ไวโอลินนะ
ไอตอนมันจะมีเพลงหนึ่งของเกาหลีเหมือนกันที่มัน ตื้อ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 ที่เขาเอามาใช้อ่ะ
อืมอืม
อ่า
อันนั้นก็ดิสโก้
เออ
ใช่ใช่
ตื้อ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 
อืมอืม
อ่า
ตื้อ
เวลาฟังเพลงแล้วคือมันจะรู้เลยว่ากลิ่นอายแบบไหนแต่ถ้าเป็น funky จะเป็นออกแนวแบบไหน
ผมรู้สึกว่าถ้าเป็น funky มันจะมีความเครื่องดนตรี
เยอะ
เครื่องดนตรี
Percussion
เปียโน
เยอะหน่อย
แซกโซโฟน
แซกโซโฟนพวกอะไรพวกเนี้ยใช่
อะไรประมาณนี้เออมันเลยให้ดูแบบเป็นแนวแยกแนวแต่
ใช่ใช่
เขาฉลาดนะในการที่เขาเอาเพลงเอาเขาเรียกว่าแนวเพลงดิสโก้เอามาที่มาเสริม
ใช่ใช่
มันจะมีเขาเรียกว่าการไซโคเกี่ยวเรื่องการฟังอ่ะ
อืม
มัน ละมุนละมุนเออ
ใช่
แล้วมันน่า
มันมีเสน่ห์
จริงๆอ่ะป่ะ โอ้โห อุ้ย
Set me, set me, set me free.
โอ้โห
โอ้ย
นี่นี่
โว้โว้
นี่ไม่ยาก
นี่นี่
โว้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 
นะ นี่ยากนะ
แต่ละแมตช์คือแบบว่าแต่ละ part นี่คือแบบโหดโหดจริงๆคือแบบ
ใช่ใช่
โฮส
ฮอส
โอ้โห เฮ้ยจริงแล้วแบบว่ารายละเอียดคือคมเหมือนกันหมดอ่ะแล้วแบบ
ใช่
เออเป็นการแยก isolation แยกแบบ
อืม
อ่ะแล้วแยกดีนะธรรมดาปกติ acceleration จะใช้แค่อยู่แค่ประมาณนี้แต่บางทีเขาออกจากร่างกายเขาเรียกว่าออกจากศูนย์กลาง
ใช่ใช่ ใช่
ซึ่งแบบพอออกจากศูนย์กลางการ control ร่างกาย balance น้ำหนักคือต้องเยอะมาก
ใช่
ถ้าทำไม่ดีเกิดอะไร
ตลบเลย
ล้มถูกต้องหัวทิ่มครับแล้วก็จะไม่สวยและไม่สามารถไปกว้างได้
อืม
นี่ไงวันหลังให้คุณนั่งข้างล่างคนเดียวแล้วเราไปนั่งข้างบน
แล้ว อ่ะมาเลยชัดแจมละอ่ะปะ โอ้โห
นี่
เขาต่ำลงเรื่อยๆด้วยเมื่อกี้
โอ้โห
อู้ เมื่อกี้มี
อืม
wave ขึ้นมาด้วยปะ
อืมใช่
ใช่
แล้วคนล่างอะมันจะ wave ด้วยเลยอะเมื่อกี้
เออเป็น roll ก่อนป่ะหรือว่า wave หรือว่าเป็น wave วะ
ไม่รู้เราเห็นแบบเออขึ้นมาไม่รู้ว่าไม่แน่ใจ
แต่คือที่กูเห็นอะโหด
ใช่เอ้า
คือมันคือไม่ดูอะไรมากโหดแล้วคือเรามองดิ การอ้าขาช่องว่างแม้กระทั่งคนที่นั่งกับคนยืนอะเท่ากันหมด
อืม
ใช่
คือองศา 45 องศา อธิบายให้น้องๆฟังอีกนิดนึงครับว่าการเต้นอะถ้าเราฉลาดในการเต้นอะ
อืม
การมองมันจะง่ายมากเลย
อืม
1ลายตรง2ลายเส้นขนานกับพื้น
ใช่
3ระหว่างเขาเรียก90องศาก็คือ45องศาถ้าเราเข้าใจลาย45องศา
อืม
มันจะเหมือนกันแล้วเวลาเต้นก็จะเหมือนกันมันก็จะง่ายขึ้น
ใช่
แต่เขาเรียกว่าเป็นการฉลาดเนี่ยคือเขาเข้าใจเกี่ยวเรื่ององศา
อืม
เอ็น25องศาอ่ะเขาจะรู้ละ
ใช่
อะไรประมาณเนี้ยมันจะเป็นศัพท์เนาะไป
โอ้
โอ้โห นั่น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 เดี๋ยว
มาจากไหนนะ
อะไรวะ
นั่งเลย
เห็นไหมดันจะบอกมาจากไหนวะ
หรือว่าอยู่ดีเขาก็นั่งลงไปปะ
ไม่งงเหมือนกันว่าเป็น
เหมือนเขา
pattern
pattern แบบคนหนึ่งพอนี้เดินมาปุ๊บก็จะเจอคนนี้พอดีซึ่งน่าจะคนที่นั่งก็อยู่แบบแถวแถวเนี้ยครับ
อ๋อ
ใช่แต่เขาจงใจที่นั่งเพื่อให้ทุกคนมามองแล้ว
อ๋อ แล้วก็
ใช่
มันกลายเป็น pattern ที่แปลกขอย้อนอีกทีครับ เนี่ยดูนะ อ่ะเขาอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วเขานั่ง
เขาเป็นคนนำแล้วเขาเป็นคนร้องหรือเปล่าใช่ปะเขาเป็นคน
อ๋อ
ไม่
ร้อง
ใช่เขาเป็นคนร้อง
อ่าครับเป็นคนร้องกู
เขาเป็นคนร้องซานะร้อง
เหรอ แต่แบบว่าโหแย่งซีนดีมากแบบปึ๊บลงทีเดียว
ใช่ ใช่
อืม
ปึ๊บแบบ
แล้วก็เมื่อกี้ basic ชื่ออะไรนะ
อาขา
รันฮิวอะ
ใช่ครับ
ไม่คนข้างบนอะโหรันฮิวอะ
เอ้ย
อ่ะ
ใช่รันฮิวไอ
มันเหมือนคำ อ่ะ
เอ้ย
อะตะตะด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 ะ
ใช่
เออชื่อแบบ
แบบเดินกระโดดเดินกระโดดอะไรวะ
อะไร
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวนะปูเป้
ไม่ใช่รันฮิวใช่ไหม
ปูเป้ภาษาไทยเรียกปูเป้นะครับแต่ PUP อะไรน่ะ เฮ้แอนทะแอนทะแอนทะ
อ๋อเขาดึงเข้ามาเหรอ
ใช่ใช่
ใช่ดึงขาเข้ามาไม่เตะไม่เตะ
หนูนึกว่าเขาเตะออกไป อ่า
มันจะแบบพอยๆหน่อย
อ่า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 
ใช่ปูเป้
คอยรอบนึง
อ่า
ใช่
ยากนะจริงๆอะท่าเมื่อกี้
ยาก
ใช่ใช่
แล้วขยับด้วย
มันจะไม่ได้แค่จังหวะรันฮิวเลยนะ
จังหวะมันไม่ใช่
เออ
ใช่มันแบบ
รันฮิวแต่มันเป็นดึงดึงแอนดึง
ดึงไปใช่
อ่
แอน
มันเน้น
าเป็น
ดึงแอนมัน
ดึงนะ
แอน
แอนดึง
ใช่
ใช่ใช่
แอนดึง
โอเค
ใช่
แอนดึงแอนดึงเนี่ย
ใช่ใช่
เขากำลังจะเล่นท่า
เขาชอบเล่นอะไรที่มันแปลกจริงอ่ะแล้วมันนึกไม่ถึงอ่ะ
ความคนเยอะแล้วเขาเล่นได้แบบอิสระมากอะ
ความจริงก็ไม่ได้เยอะแค่9คนเองอะ
แต่ว่า
แต่มันดูเหมือนเยอะมากใช่ไหมดูเหมือนเยอะมาก9คนแต่ดูเหมือนเยอะมาก
<laughs> ใช่ใช่ นั่นแหละ
เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9อ่ะต่อครับพี่โน่
ใช่
시선 따윈 의미 없어
โหดู แล้วเล่นภาพ
지금 우린
แล้วมาต่อ
โอ้
โอ้แล้ว pattern
โอ้ โอ้
โอ
โอ้
้
เก็บเหมือนเสียงอันนี้เลยอะเสียงเอื้อน
เออ
ไม่เหมือนเขาทำ sound แบบว่าเหมือนอะเหมือน
อื
เครื่องเสียงที่แบบ
อ่าใช่ใช่ใช่
น่ะ เออเหมือนแบบ แล้วก็ใส่แล้วขึ้นต่อ
อืม
ชอบชอบการวางระเบียบ pattern ของเขามากเลยอะมันทำให้ทุกอย่างดูต่อ smooth กันหมดเลยอะ
เฮ้ย clean นะ clean นะโคตร clean เลยนะ
ใช่
แล้วสังเกตว่าเวลาที่เขาจะเปลี่ยน pattern เขาก้าว step ขาแค่9ถึง 2 ก้าวก้าวเดียวถึง2ก้าวไม่เคยเห็นก้าวเกิน3บางทีอยู่กับที่เปลี่ยน
ก้าวเดียวเออใช่ใช่ ใช่ เออถ้าเปลี่ยนเยอะๆคือการละลาย pattern แล้วอ่ะเออถ้าเดินเดินเยอะๆก็คือการละลาย pattern
โอ้ มันเป็นอะไรที่แบบ amazing amazing มากคือแบบว่า
ใช่
ฮะเปลี่ยนแล้วเหรอฮะเปลี่ยนแล้วเหรออะไรแบบเนี้ยอ่ะต่อครับ เนี่ย ขยับเข้าใกล้มาขยาย
วู้ เนี่ย
No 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 신경 쓰지
ว้าว
โอ้
โอ้
โอ้โห
ระหว่างที่เขานั่งเปลี่ยนกันมันมี detail เล็กๆน้อยๆที่แบบอะไรสักอย่าง
อืม
ใช่ใช้ตัวหน่อย
อืม อืม
มันเหมือนเขาเรียกว่าจากภาพขยายให้เป็นภาพบีบขยายบีบให้แคบ
ๆอืม
พอบีบแคบเสร็จแล้วก็ดึงภาพให้เป็นแคบลงต่อเพื่อให้เป็นการเขาเรียกว่าแถวตอนพอแถวตอนเสร็จแล้วก็ สงสารคนวิ่งอ่ะ ปึ๊บเป็นไดกอนอลแบบเฉียงวิ่งเฉียงคนที่แบบว่าโหมัน
ใช่
อืม
ไกลนะ
แต่เขาวิ่งออกไม่ไกลเลยนะ
แต่คนที่นำออกมาร้องอ่ะสังเกตมายืนบังตรง center กลางพอดีแล้วก็เดินออกมาหยุดจังหวะอีก2 2 ก้าวหยุดตรงที่อีก timing หนึ่งที่การใช้มือตรงนี้แล้วก็มาอยู่ข้าง
ใช่
อืม
หน้าโอ้โหแม่งโคตร smooth เลย smooth มากสุดยอดทึ่งกับ
ใช่
choreo แบบท่าเต้นคือสุดยอด
ใช่ใช่
อืม
แล้วก้าวสาวนี่คือแบบว่าโคตร perfect เกี่ยวเรื่องรายละเอียด เป๊ะมากๆอันนี้โหดกว่าไอ้
ใช่ เป๊ะจริง
Sunlight Moonlight อีกแบบเยอะมาก
สองรอบแล้วนะพูดสองรอบแล้วนะ
Moonlight Sunlight
Sunlight Sunlight Moonlight
Moonlight Sunlight
อ่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวก็ไปซันไลท์หรอก
Sunlight เดี๋ยวนะ Sunlight Moonlight
Moonlight Sunlight
Moonlight Sunlight
สั่นไหม
ซาลาเฮ ไปเถอะปะ
ดูตายแล้วครับพับไปเถอะ โหลายคมด้วย
ออกยากนะน้ำหนักเนี่ย
โอ้โห
dynamic ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อ
ว้าวว้าว
หนึ่งภาพเมื่อกี้เน้นที่ เท่าที่มองเห็นนะ ความคมของกล้ามเนื้อ
อืม
นิ่งโคตรนิ่งโคตรคมเลยอย่างที่สอง musicality โคตรดีแต่ตึ๊บ
ใช่
คำเขาก็เรียกว่าคำลงท้ายเนาะ
อ่ะ
อืม
ออกมา แล้วแบบ โอ้โห ดูดิ เหมือนเขาเล่นสีอ่อนๆแล้วไปถึงสีกลางเข้มกลางๆเหมือนเป็นภาพกราฟิกแล้วทำให้แบบว่า
อืมเทา
dynamic ในการที่แบบยืนแบบมันเห็น dynamic ดีขึ้นอ่ะ
บวกกับห้องสีขาวด้วย
ใช่เขาถึงบอกไงเขาฉลาดใช้มากแต่ดูดิคนหลังสุดจะเป็นออกเทาใช่ป่ะเทาขาว ใช่ไหมเหมือนไล่แม่สีอ่ะ
ๆอืม
ไล่ลงไปอ่ะเข้มกลางแล้วแบบ โอ้โห
อ๋อไล่ไล่เข้มออกมา
เออ
เออเหมือนแบบวางไว้แล้วอะ
อ่ะเห็นไหมเห็นไหม
แบบไล่ไล่ออกมาไล่ออกมาไล่ออกมา
เห็นไหม เห็นไหมใช่ป่ะ
แต่น่าจะไม่
ใช่
เออ
ตั้งใจนะอันเนี้ย
เออแต่ใช่แต่
น่าจะบังเอิญเออ
มันดูแบบมันดูฟุกมากเลย
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าตั้งใจอ่ะอันนี้คืออัจฉริยะเลยนะ
ใช่
ว่ามันต้องเปลี่ยนหลาย pattern ไง
มันยากมากเลยนะ
อืม
ครูหนูว่ามันน่าจะไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้น
โหแต่ว่าโอ้โหออกสีโทนแบบ
อาจจะตั้งใจนัด ชุดกันมาแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจว่าแบบ
จะต้องเรียงสีด้วยนะ
เออ
อืม
เออแต่ออกมามันสวยไง
ใช่
ใช่สวย
อ่ะต่อครับ โอ้
อืม
ตกว่ะ
อืม
ชอบจัง
บิว
โอ้ยกลับมา
อืม
part เก่าก็ยังแบบว่า
ชอบอ่ะ
สมมติจัดเลย
โลอกโลเอลไป
เดี๋ยวมันจะ นี่ อ๋อเหมือนแบบ Let's move tonight อ่ะ feel เนี้ย
อืมอืม
เออเออเออ
ใช่ป่ะ
อืม
เออเพลงก็แนวนั้นเลย
เพลงยุค90ดิสโก้เอ้ยแต่ดิสโก้ออกไปเป็นช่วงประมาณ70นี่
ใช่ใช่
60 70
ใช่
แล้วก็ท่าอะไรนะปูเป้อะไรก็ดูเป็นแบบยุคนั้นอะใช่
ประมาณนั้น
ใช่
ไหม
อ่ะฮะ
ใช่
ใช่
ดูแบบ
อยากลูกทำให้ดูเลย <laughs> มันยากมันยากมันยากที่ขาแบบว่า step ตึ้งตึ้งตึ้งอะไรประมาณเนี้ยเออ
feel แบบปาร์ตี้สังสรรค์
อ่ะปะ โอ้ อู้
เนี่ยเขา wave จริงด้วยอ่ะ
ใช่ไหมสรุป wave ใช่ไหม
เขา wave จริง
ใช่ใช่
แต่ว่านั่ง wave อ่ะยากนะ
นั่งแล้วก็ wave ขึ้นมาเปลี่ยนด้านใช่
แกลองทำดิไอ้สบะ
อ่ะก็ลองทำดินั่งอยู่ก็นั่งลองทำดิ
มั่ว
อ้วกแตกเลยครับพี่น้อง
ยังไงวะ
เรียกตัวคุณวอคุณมอง
ใช่เขา wave เขา
ไล่จากเอว
แต่ข้างบน
wave มา
ไล่จากเอวขึ้นมา
ไหนๆขอดูใหม่
คนนั่งนะ
นิดนึงนิดนึง มานี่จากเอวเอวฮึบขึ้นมาเออ
อันนี้อ่า
เนี่ย
อ่า
อ่
เดเดเดพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
า
เดี๋ยว
นิด
เดี๋ยว
เนี่ยเดี๋ยวแบบเนี้ย5
เดียว
6 7 8
อ่
เออ
ใช่
เออ
า แสดงว่าเรา
แต่รายละเอียด detail เยอะมาก
เออเก่งอ่ะ อันนี้แบบปาดน้ำตาอยู่หรือเปล่า หรือแอบมอง
2 3 4 5 6 7 8 8 9เลขคี่น่าจะทำง่ายเลขคู่ทำยาก
ใช่
เออแต่เลขคู่ก็สามารถทำได้แต่มันต้องเก็บหนึ่งอ่ะต่อครับพี่โน่ โหลาย
I'm gonna pay you straight no matter what they say.
เดี๋ยว
โอ
เมื่อกี้
้
โอ้
เขาเป็นคนคุม
ภาพ เมื่อกี้ สังเกตที่คล้องร้องกันมาเสร็จแล้วก็เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ออกมาเป็นอีกสามเหลี่ยมสองอัน เหมือน เหมือนวัดอะเหมือน เอออะไรเงี้ย
ไม่เหมือนวัดได้ไง
ไม่หรอเออปราสาทเหมือนปราสาทอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาทำมาเขาเหมือนจำลองภาพเนี้ยเออ
อ่าใช่
เมื่อกี้เหมือนไดยอนเป็นคนคุมทั้งหกคนนี้เลยเขาเห็นไหม
อือ
ที่เขาทำมือ แล้วเขาก็หัน
อืม
เหมือนเป็นหุ่นอะหกคนอะ
หกคนเออ
โอ้แล้วเรื่องรายละเอียด เส้นขนานโหเป๊ะมากนิ่งมาก
อืม
สุดยอด ปะ คุมยังไงต่อ โอ้เขาคุมจริงๆว่ะ โอ้โห
โอ้
โอ้โห
มีความน่ารักนั้นยังมีฮิปฮอปอยู่
จริง
อืม
เต้นสับมาก
คือเซอร์ไพรส์ไงออกมาทีแบบว่าให้
ใช่
โห
โหดแบบโอ้โหแบบ เออเดาไม่ถึงคาดการไม่ได้นะครับว่าจะออกมาในรูปแบบแบบไหน
ใช่ ไป
เดี๋ยวนะอยากเห็น TWICE แบบเต้นยับอ่ะ มีไหม
อืม
ปุ้ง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 โหดโหดอ่ะโอ้ถ้าเกิดเปลี่ยนมานี่คือแบบโอ้โห
ต้องให้แฟนคลับคอมเมนต์ค่ะ
แต่เหมือนเคยมีปะ
เฮ้ยยัง
มีอาจจะเป็นแบบรายคนบ้างแบบสี่ห้าคนบ้างแต่แบบ
ไม่อันนั้นเป็นส่วนมากเป็น
รวมๆน่าจะยังไม่เคย
character ของเขาอยู่แล้วแต่อยากเห็นเนี่ยถ้าเกิดว่าเห็น
ใช่ใช่ใช่
TWICE แบบลองเปลี่ยนแนวเต้นเหมือนแบบแนวคล้ายแบบ BTS แบบเต้นโหดๆเนี่ยแบบโอ้โห
อ่าอุ้ยไม่แน่
เนาะ เด็กก็เด็กเหอะเงี้ยเออแม่มาสอนให้เงี้ย
ใช่
นะ
อ่ะปะ
Complaining remind me that don't like 'cause this is official.
โอ้โห
ว้าว
โอ้โห
เพลงดีมากเลย
ใช่
โอ้ยไปต่อเลยใช่ไหมไป
ได้
โอ้
อืม
ย
โหกระโดดจนเครื่อง
โคตรกว้างอ่ะโอ้
ย่า
หรือว่าเมื่อกี้เขาตัดต่อปะ
ถ้าหน่อยเสียเขารู้สึกแบบนั้น
ใช่ผมก็รู้สึกเหมือนกัน
ใช่ปะแบบน่าจะตัดต่อ
นิดหนึ่งใช่ป่ะ
อ่าหรือว่าเครื่องเรากระตุก
อืมทำไม
ไหนไหนไหนเราต้องดู
อ่าใช่ใช่
ตัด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 
โอเคโอเคตัด
แต่ลายโคตรเป๊ะเลย
มันเป็นภาพตัดภาพตัด
ภาพนี้น่าจะแบบค่อนข้างยากเพราะว่าทั้งยกขาแล้วก็ทั้งเวฟอะมันน่าจะแบบ อืม
โหแต่ว่าชอบตั้งแต่ที่แบบว่าโลกอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบว่าโอ้โห
อ่า
แต่ละคนนี่คือแบบเอาเรื่องและไล่สเกลสีดีมาก ชอบ
คุยไม่จบกับเรื่องสี
ไม่จบอ่ะกูไม่จบอ่ะ
เอออย่างจริงเลย
เอาก็จริงเปล่าอ่ะเออเขา
ใช่
ยาก
ไล่สเกลสีแบบว่าแบบมันดูสวยอ่ะถ้าเป็นเรานะเว้ยถ้าทำสีพลาดนิดเดียวเราจะรู้สึกหงุดหงิดกับตัวเองที่แบบว่า
เออ
คนที่อยู่นี้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนภาพสีมันไม่ได้อ่ะเออ
แต่แบบเขาวางมาแล้ว
เขาต้องวางว่ะขนาดเราเป็น choreo เราเป็นคนออกแบบถ้ามีสีอะไรที่มันรู้สึกแบบแปลกว่ามันไม่ work อ่ะมันจะต้องดันไปที่อื่น อ่ะไป
โอ้โหนิ่งๆเดินไม่สวย
โอ้โห
feel เหมือนสกู๊ปนิดนึงด้วยอะเมื่อกี้
โอ้
อุ้ย
ว้าว อ่ะกำลังจะร้องเลยผม อาชี นี่ไง
ขิงว่ะ
สวยสวยมาก
เกทับอะ
แฟน TWICE พูดเยอะๆหน่อยนะ เออ
เหมือน feel เหมือนปาร์ตี้อะ
มาเขารอพูดตอนจบเขารอพูดตอนจบ
ฮะ เขาเราพูดตอนจบ
ไม่อยากกดดัน
<laughs> แต่ว่าโอ้โหเขาโหดโหดโหดจริงคำว่าโหดเนี่ยคือโหดแบบ เขาเรียกว่านักฆ่าสาวขนตางอนที่แบบว่า
อืม
แบบมาแบบนิ่งๆแบบว่าเราเชือดแบบนิ่มๆอ่ะ
ใช่ใช่
คือเต้นแบบนิ่มๆแต่ ในตัวตนของตัวเองคือแบบโหเต้นโคตรเก่งอ่ะ
อืม
ใช่
ร้องเก่งทุกอย่างคือแบบว่า มองไม่เห็นจุดบอดว่าใครเต้นอ่อนที่สุดหรือว่าอะไรที่สุดจะมีจุดชะงักคือเข้าใจไหมครับว่า DANCER อย่างเวลาที่เราทำ perform แล้วแต่ เวลาที่มีลายแล้วไม่เหมือนกันนิดนึงเราจะมองคนนี้ไม่เหมือน
อืม
คนนี้ไม่เหมือนมันจะมีจึกนึงแล้วอย่างบางทีวิ่งไม่เหมือนหรือ dynamic น้ำหนักไม่ใกล้เคียง อันนี้เต้นเบาเต้นไม่เหมือนกันขาอ้าไม่เหมือนกัน คนนึงก้มไม่เหมือนกันจะมองเห็นชัดแต่อันนี้มองไม่เห็น สิ่งที่พลาดเลย
อืม
ถึงจะพลาดแต่พลาดแค่เสี้ยวเดียวที่เรารู้สึกฮะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่เปล่าวะเรายังต้องลังเลใจว่าฮะ
ก็คือถ้าพลาดมัน
ใช่เปล่าวะเนี่ยเออ
เขาก็ยังเป็นคนอยู่อะครับเขาก็ต้องมีพลาดบ้าง <laughs> ไม่ใช่แบบมันไม่สามารถที่จะแบบเป๊ะ 100%ขนาดนั้น
เออ แต่ว่ารายละเอียดเขาอะเขาพลาดในทำนองที่แบบว่า เนียนอะ
ใช่เออพลาดแบบไปต่อได้ไม่ใช่พลาดจนแบบเอ้ยเอ๊ะเอ๊ะอะไรขนาดนั้น
เนียนอะ เออ เอออย่างเด็กเราอะเอาง่ายๆอย่างเด็กเด็กนักเรียนบางทีแบบพลาดอะสายตาจะล็อกแรกอะมองหน้าเลยว่าครูจะด่ากูไหมนะ <laughs> แต่เนี่ยเขาเนียนมากเขาสุดยอดมากป้าต่อครับ
ใช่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  <laughs>
Come on, set me, set me, set me free.
Yeah
สวยมากปัดคนละ
อื
position
ม
เออ
คืออะไรนะ5 6 7 8 1 2 3เออเราละ1 2โพสลำโพสเปล่าวะ
ปัดห้าแล้วกัน
1 2 3 4 ปัด 5อ๋อ 1 2
สามสี่ปัด เขาต้องกลับก่อนเหรอ
หัก
เฮ้ยเหมือนแบบ
ด้านไหนวะ
1 2 3 4 5เออ
อะไรนะ
เอ้ยนั่นเท่
เป็นหนู
เฮ้ยอันนี้เท่ว่ะ
เออ
อ่าอ๋อ
ปัด
ทำไมเขาทำสวยแล้วเราไม่ได้เลย
อันนี้หนูแล้วเออ สุดยอดขอบคุณทิปคลิปนี้ครับที่พี่นัทหาเอามาเพราะพี่เอิญไม่อยู่นะครับ
ใช่ ถือว่าเฟี้ยวมาก
โอ้โหอันนี้เพิ่งออกมาได้5วัน
สอง
อ่ะ
อ๋อถ้าคลิปเนี้ย2 วันแต่ถ้าเพลงอ่ะออกมาวันที่10วันนี้วันที่เท่าไหร่15
ฮะ
5 วัน
5 วัน
แต่ช่วงนี้ทำไมปล่อยเพลงบ่อยจังไง ตอนแรกอ่ะ
น่าจะช่วง comeback ค่ะ
ฮะ
น่าจะช่วง comeback แหละหนูก็ว่า
ไม่แต่ว่ารอบที่แล้วมันนานแล้วนี่เรา
อ่ะไอเพลง ซัน
Moonlight Sunlight อะเหรอ
เออมันค่อนข้างนานเดือน
ก็ไม่นานเออก็ประมาณเดือน
ประมาณเดือนกว่าๆใช่ใช่แต่เราเพิ่งมาดู
อ๋อไอแต่เราเพิ่งมา react
เราเพิ่งมาดูใช่
ใช่
โอเคอ่ะในเอาให้แว้นวันเหรอเขาเรียกวันเหรอ
เว้น
วัน
วัน
งั้น
แหวน
งั้นงั้น
เอาแหวนเอา
ไอ้วันเขาพูดก่อนอ่ะ
Let's go
ก็ทุกคนรู้สึกไหมคะว่าเขาพัฒนาขึ้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตามนั้นเลยค่ะ
แค่นี้เหรอคะ
ก็รู้สึกว่าทุกเพลงที่เขาปล่อยออกมามันเหมือนแบบ มันทำให้เราเหมือนที่ครูบอกว่ามันสะกดจิตอะมันทำให้เราแบบติดหูอะมันติดหูมันรู้สึก ต้องฟังบ่อยๆอะ
อ่าใช่
เออแบบน่าฟังเออแล้วแบบติดหูค่ะเหมือนที่เจษบอกฟังครั้งแรกแล้วติดหูเลยปะ
มันรู้สึกอยากฟังอีก ใช่
นั่นใช่ค่ะ
เออติดจริงๆเฮ้ย
ตื้อ ตื้อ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 
ทำไมต้องติดหูวะงง
นั่นสิ
คืองงกับการที่เขาเวลาที่เขาทำอ่ะ
ผมว่าเขามีฝ่ายจิตวิทยา
ก็ไม่แน่ก็มีอาจจะมีจริง
แบบเฮ้ยแต่งเพลงแบบนี้น่าจะติดหูได้อย่างเงี้ยนะ
เฮ้ยมันแน่มันไม่แน่นะเว้ยเพราะสมัยก่อนอ่ะการฟังการทำเพลงอ่ะหรือว่า
ใช่
เอาเน้นเกี่ยวเรื่องการทำเพลง sound เพลง
อ่าอ่า
มันไม่ได้มีคนที่จะต้องมาคิดอะไรมากขนาดนั้นด้วย
ใช่ใช่
อืม
ดิสโก้คือดิสโก้แค่เอามาเพลงเอามาแนวใกล้เคียงคือแบบนั้นแต่ว่าอันเนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับว่า เพลงของเกาหลีอะจะมี signature ในการฟังเพลงอยู่เขาเรียกว่าทำนองเพลงใช่ป่ะ
ใช่
จุดที่ทำให้รู้สึกว่าแต่แบบให้มันติดหัว
เออใช่
เออแล้วก็ทำยังไงอ่ะเออกูงง
แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าสำหรับผมนะเวลาฟังเพลงอ่ะมันจะรู้มันจะมีสองอย่างคือถ้าชอบมันก็จะฟังอีก
อ่า
หรือว่าถ้าไม่ชอบก็จะไม่ค่อยฟังแต่อันเนี้ยคือฟังครั้งแรกแล้วมันรู้สึกเอ้ยเหมือนเคยฟังมาแล้วมันมีความแบบอยากฟังมันมีความ
เออ
อืม
แบบร้องมันแบบเออมันร้องได้อ่ะมันแบบมันสามารถที่แบบฟังรอบเดียวแล้วแบบตื้อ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 
อยากฟังเรื่อยๆ
เออเดอตื้อ
ตื้ออย่างเงี้ย
เออ
มันสามารถที่จะร้องได้เลยอ่ะมันแบบผมว่าเขามีจิตวิทยานิดหน่อย น่าอาจถึงมากที่สุด
เนี่ยอันนี้อยากรู้นะครับแฟนคลับถ้าใครรู้ลองเม้มมาดูหน่อยจะได้ตามอ่านได้เนาะก็อยากรู้เหมือนกันว่าการทำเพลงของการทำศิลปินของเกาหลีเนี่ย
อืม
เขามีอะไรบ้างเชื่อได้ว่ามันไม่ใช่แค่มีแค่ choreo แค่คนเดียว
แต่เห็นว่าที่ครูเคยบอกว่าเขาก็มีแบบหลายฝ่ายที่ครูเคยบอกใช่
หลายฝ่ายใช่แต่
อืม
แต่ก็น่าจะมีน่า
นี้ไม่รู้ไงแต่นี้ไม่รู้ไงว่าเวลาทำเพลงมาเสร็จคนที่จะมาเคาะว่าผ่านหรือไม่ผ่านอ่ะเขาจะเอาอะไรมาเคาะ
น่าจะเป็นค้อนนะผมว่า
เออ พังเลยครับแตกเลยครับ
อืม ใช่
อ่ะอ่ะอ่ะพี่โน่มีอะไรพูดถึง TWICE ไหมฝากถึง TWICE ไหมครับ
ชอบครับ ชอบแบบว่านั่นเรื่อง pattern ดีมากเลยแล้วก็
อืม
เรื่องการใช้ท่าเต้น choreograph มันดูแบบเออมันดู clean แล้วมันก็เห็นว่าแบบเอ้ยมันมาจุดให้ไฮแล้วแบบเอ้ยอันนี้มันก็มีแบบนี้ด้วยมีอันนี้ด้วยอะไรเงี้ยก็ภาพที่มันแบบแปลกๆที่แบบผม
อืม
อืม
สังเกตของ TWICE แบบหลายๆครั้งอะไรเงี้ย
อืม
แล้วสิ่งที่ชอบคือแบบเพลงด้วย
อืม
ใช่ท่าเต้นของมันที่มันคล้องกับเพลงอ่ะมัน ทำให้เรารู้สึกว่าแบบมัน impact กับเพลงค่อนข้างเยอะ
อืม
มากกว่าเดิมอีก
Yeah.
อืม
ใช่ แต่จริงๆผมว่าเขาน่าจะแบบเข้าใจอ่ะคือเพราะที่ผมเคยพูดว่าแบบโปรดิวเซอร์ทำเพลงไม่ต้องเก่งมากๆมันต้องแบบโคตรติดแบบต้องรู้ว่าแบบ
ใช่
จริง
เราต้องขายยังไงคนทำเพลงคนฟังเพลงอ่ะครู
อืม
อ่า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 
มันจะเข้าใจว่าแบบทำนองแบบอันนี้มันรู้สึกแบบไหนใช่ครับ
ต้องแบบนี้เออ
อืม
อืม
เพราะส่วนมากโน่ก็จะชอบเกี่ยวเรื่องเป็นพวกทำเกี่ยวเรื่องโปรดิวเซอร์ที่แบบว่าลอง arrange เพลงลองทำนู่นแบบว่า
ใช่ใช่
สร้าง sound เองมันก็เลยจะให้ดูใช่ไหมว่าเอ้ยเราตัวเราชอบแบบไหน
ใช่ใช่
คนอื่นชอบแบบไหน
ผมว่าน่าจะด้วยแบบแต่ เขาอาจจะมีแบบสมมติอยากจะได้แนวเนี้ยเขาก็อาจจะไปหาแบบเฮ้ยหาคนที่แบบ เชี่ยวชาญด้านดิสโก้ด้านฟังก์หน่อยอะไรเงี้ยลองปรึกษาดูแล้วก็มาทำเพลงด้วยกันอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
เยด
แล้วก็หาแบบคนที่แบบ
อืม
คือแต่ละคนก็จะมีแบบเขาก็คงน่าจะแบบไม่ใช่แค่คนเดียวตลอดเวลาเงี้ยเพราะว่า
อืม
อ่าใช่
เอกลักษณ์ของแต่ละเพลงก็ไม่เหมือนกันเงี้ย
อ่าใช่
อ่าใช่ใช่
ใช่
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 ประมาณนั้น
เยดโดนี่มันแนวคิดโปรดิวเซอร์
เออ โอ้โหสุดยอด
อ้าวก็นี่โปรดิวเซอร์
เออ
เยด อาราปาราซา
สมงกตมัตตไม
เอายังไม่จบยังไม่จบ โอเคครับผมเรามีเพจ Facebook Twitter แล้วก็ TikTok ครับ ชื่อว่า Kru Boss Channel นะครับผม และใน Twitter เรามี2แฮชแท็กนะครับผม อันที่ 1 คือ
นักเต้น reaction
และอันที่ 2
Kru Boss Channel ค่ะ
yeah
ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกด subscribe ได้ที่ช่อง
ครูบอส Channel
ครูบอส Channel
Channel
แล้วเจอคลิปต่อไปครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย